ปัญหาการจราจรติดขัดเป็นปัญหาที่พบเจอได้ทุกที่ ไม่เว้นแม้แต่ในรั้วของมหาวิทยาลัย ที่มีทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลของนักศึกษา บุคลากรในมหาวิทยาลัย จักรยานยนต์ ส่งผลให้ช่วงเวลาเร่งรีบ สร้างความลำบากในการเดินทางให้แก่นักศึกษาจำนวนไม่น้อย จักรยานจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นิยมนำมาใช้ เนื่องจากช่วยอำนวยความสะดวก และยังช่วยประหยัดพลังงาน แต่หากต้องใช้งานในระยะทางไกล ก็อาจที่จะส่งผลในเรื่องของความเมื่อยล้าได้ และหากต้องการความเร็ว ผู้ปั่นก็จำเป็นต้องออกแรงค่อนข้างมาก ส่งผลให้เกิดความเมื่อยล้า และอาจมีผลเสียต่อสุขภาพขาและสุขภาพของเข่า ด้วยเหตุนี้นักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จึงได้คิดค้นแนวคิดจักรยานไฮบริดขึ้นมา เพื่อลดความเมื่อยล้าจากการใช้งาน และเพิ่มความรวดเร็วในการเดินทางภายในมหาวิทยาลัยขึ้นมา
แนวคิดในการสร้างสิ่งประดิษฐ์นี้นะคะ ก็คือเนื่องจากประชากรในมหาวิทยาลัยมีจำนวนมากขึ้นค่ะ และทุกคนให้ความสำคัญในการเดินทาง ยานพาหนะส่วนบุคคลจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทุกคนเลือกใช้ค่ะ และในช่วงเวลาเร่งด่วนเช้าและเย็นมีปัญหาการจราจรหลากหลายรูปแบบค่ะ ก็คือในส่วนของรถส่วนตัวนะคะ จะมีพื้นที่ในการจอดรถไม่เพียงพอ และในส่วนของรถไฟฟ้ามหาวิทยาลัยนะคะ มีพื้นที่ให้บริการไม่เพียงพอต่อความต้องการในช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะ เนื่องจากการใช้งานจักรยานนะคะ มีความเมื่อยล้า และสภาพไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้งานค่ะ เราจึงได้สร้างพ็อกเก็ตนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นตัวช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการปั่นจักรยานค่ะ และลดระยะเวลาในการปั่นค่ะ
หลักการทำงานของจักรยานไฟฟ้านี้นะครับ มีอยู่ สี่ part หลักๆนะครับ คือ หนึ่ง มอเตอร์ส่งกำลังครับ สอง แบตเตอรี่ สาม controller ครับ สี่ ก็จะเป็นชุดคันเร่งครับ ซึ่งเมื่อผู้ขับได้ทำการเร่งคันเร่งนะครับ ก็จะสั่งการไปยัง controller controller ก็จะดึงกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ครับ และส่งไปยังมอเตอร์ส่งกำลังครับ เราจะทำการ ทำงานเหมือนกับแรงทดครับ ระหว่างล้อขับกับล้อจักรยานครับ
ชุดอุปกรณ์ของจักรยานไฮบริดมีอยู่สองส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนแรกคือชุดควบคุมหลักที่ประกอบไปด้วยแบตเตอรี่และแผงวงจรทำขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี ทรี ดี Printing ติดตั้งได้เข้ากับทุกรูปทรงของจักรยานทั่วไปตามท้องตลาด ทำหน้าที่ในการรับคำสั่ง ซึ่งคำสั่งจะมาจากส่วนที่สอง คือส่วนของ controller ที่อยู่บริเวณแฮนด์ของจักรยาน เมื่อถึงเวลาใช้งาน ผู้ใช้งานเพียงแค่เปิดสวิตช์ที่ชุดควบคุมมอเตอร์ บริเวณล้อหลังของจักรยาน และเปิดสวิตช์ที่ controller ที่แฮนด์ เพียงแค่กดนิ้วมือไปที่แกนด้านข้าง คำสั่งจะถูกส่งไปยังมอเตอร์ให้หมุนวงล้อ เมื่อวงล้อหมุนก็จะส่งแรงขับเคลื่อนให้จักรยานได้ทันที เมื่อไม่ใช้งานระบบไฮบริดแล้ว ก็ยังสามารถที่ใช้งานจักรยานด้วยการปั่นแบบเดิมได้ ซึ่งพลังงานของระบบนี้คือพลังงานที่สะอาดจากแบตเตอรี่นั่นเอง
แบตเตอรี่นะคะเป็นลิเธียมไอออน สามสิบหก โวลต์ สามจุดสี่ แอมป์อาวร์นะคะ มอเตอร์ brushless ดี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางได้อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ระยะเวลาในการชาร์จนะคะอยู่ที่ สอง ชั่วโมง ใช้สายชาร์จไมโคร ยู เอส บี ค่ะ
ตัวจักรยานตัวนี้เนี่ยก็ เราคาดว่าจะถูกนำไปใช้ ร่วมกับ เรื่องของแพลตฟอร์มนะครับในอนาคตอย่างเช่นระบบ ไอ โอ ที ต่างๆนะครับที่ สามารถที่จะ เอามาติดตั้งนะครับร่วมกับจักรยานนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ในเรื่องของการ แชร์ลิงนะครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวชุมชนนะครับณ ณ ปัจจุบันที่เราต้องการที่จะส่งเสริมกันนะครับณ ปัจจุบันนี้นะครับเราอยากจะส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยรู้จักการเป็นผู้สร้างผู้ประดิษฐ์นะครับก็คือเป็น maker นะครับแทนที่เราจะเป็น user ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาได้เรียนรู้การประกอบการใช้งานต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะของเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยซึ่งใน generation ของเขาเนี่ยก็จะเป็น generation ที่จะใช้ เทคโนโลยีพวกนี้อยู่แล้วนะครับนั่นก็จะเป็นการ ฝึกพวกเขาเนี่ยรองรับเข้าไปในเรื่องของ อุตสาหกรรมได้ในอนาคตนะครับ
สำหรับจักรยานไฮบริดเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาทำให้การใช้งานจักรยานมีทางเลือกที่มากขึ้น ส่งเสริมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และลดมลพิษที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่างๆในอากาศ ซึ่งในอนาคตผู้วิจัยและพัฒนาเตรียมที่จะต่อยอดให้มีการใช้งานให้แพร่หลายในนอกรั้วมหาวิทยาลัย รวมทั้งจะส่งเสริมให้เกิดการจำหน่ายในเชิงพาณิชย์มากขึ้น